ที่นี่เหรอครับบ้านควาย
มาถึงเร็วจังเลยนะคะ
แหมก็อยู่แค่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากกรุงเทพแค่ 129 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ
แต่เอ๊ะที่บ้านควายนี่มีอะไรน่าสนใจเหรอครับคุณลุง
คือโครงการบ้านควายเนี่ยเขาต้องการที่จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวนากับควาย ที่มีความสัมพันธ์กัน เพราะควายเนี่ยช่วยคนไทยมานานแสนนาน ตั้งแต่ควายช่วยคนไทยไถนา ควายช่วยลากจูงขนข้าวเข้ายุ้ง ควายช่วยนวดข้าว ยิ่งกว่านั้นแล้วเนี่ยที่นี่เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวในทางอนุรักษ์เพื่อให้เข้าใจชีวิต และก็วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของไทยยังไงล่ะ
บิวอ่านจากแผนพับภายในพื้นที่กว่า 115 ไร่ หมู่บ้านควายเนี่ยได้จัดแบ่งเป็นลานกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะ เริ่มจากมีหมู่บ้านชนบทไทย เรือนไทยภาคกลาง ลานแสดงควาย แล้วก็ลานแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยว่าแต่เราจะไปชมอะไรก่อนดีล่ะ
มาถึงบ้านควายแล้ว ถ้าไม่ไปชมการแสดงควายก็เสียดายแย่ ถ้าอย่างนั้นต้นน้ำไปที่ลานการแสดงควายก่อนดีกว่านะคะ
ลุงคิดว่าความคิดต้นน้ำนี่น่าสนใจนะ เราไปดูการแสดงกันซะก่อน เสร็จแล้วเราค่อยไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆกันต่อดีไหม อ้าวไป
เป็นควายเผือกขึ้นไป ควายที่นี่ก็มี ปลอดภัย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าควายที่ใครต่อใครพูดกันว่ามีสมองน้อยนิด จะสามารถฝึกให้ทำตามคำสั่งของคนได้ดีขนาดนี้
น่าทึ่งจริงๆเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะไปดูอะไรกันต่อดีล่ะคะ
พี่บิวอยากชมเพลงพื้นบ้านอีแซวน่ะ
การแสดงเพลงอีเซลคืออะไรเหรอครับ
เพลงอีแซวเนี่ยนะเป็นเพลงพื้นบ้านประจำท้องถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรี มีมากว่า100 ปีแล้วนะ โดยในช่วงแรกๆเนี่ยมีลักษณะเป็นเพลงโต้ตอบที่หนุ่มสาวใช้ร้องเกี้ยวพาราสีกันอย่างง่ายๆ สั้นๆ จนเมื่อ 60-70 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้พัฒนาให้มีเนื้อเพลงที่ใช้ร้องยาวมากขึ้น พร้อมกับมีการดัดแปลงนำทำนองและลักษณะการร้องรับของลูกคู่ ส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยนะก็จะมีสีสันฉูดฉาดเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชมไง
ฟังพี่บิวพูดแล้วต้นน้ำอยากไปดูจังเลยค่ะ
อ้าวถ้างั้นเราก็รีบไปดูซะก่อนไหมเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวมันจะจบซะก่อนไป
พวงมาลัยดูหรือมาไกลจากห้อง พวงมาลัยดูหรือมาไกลจากห้อง ลอยละลอย ลอยละลอยจากห้องใน เอ่ยเอ่ย
มาเที่ยวบ้านควายได้ทั้งความสนุกและความรู้เยอะแยะเลยนะคะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะต้นน้ำยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเพียบเลย อย่างเช่น ฐานการเรียนรู้เรื่องการทำนาเนี่ยก็น่าสนใจนะ
เราจะให้พวกเราไปฝึกการทำนาจริงๆเหรอครับ
ใช่แล้วอยากลองทำนาดูปะล่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้นน้ำให้พี่ภูลงไปทำงานคนเดียวนะคะ ต้นน้ำขอยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อ้าวตอนนี้คุณลุงเริ่มเหนื่อยแล้วขอพักหน่อยได้ไหม
เพื่อคุณลุงและต้นน้ำจัดให้ค่ะ
โอ้
โอ้โฮ
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย ศูนย์หนังสือจุฬา
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ